สัปดาห์ของฉลาม แบโผทีม-โค้ชยอดเยี่ยมทีหนึ่ง สัปดาห์ที่ หก ซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เพจไทยลีก ประกาศ สิบเอ็ด ผู้เล่นและกุนซือยอดเยี่ยม ประจำสัปดาห์ที่ หก ของศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ซึ่งทีมชลบุรี เอฟซี ติดโผเข้ามาถึง หก รายด้วยกัน โดยผลงานในวีคนี้ที่เด่นชัดสุด คือชัยชนะนอกบ้านเหนือเมืองทอง กองทัพฉลามชลที่บุกไปยัดเยียดความปราชัย โดยการคว้าชัยด้วยสกอร์ขาดลอยถึง ห้าต่อหนึ่ง และถือเป็นการเก็บชัยครั้งแรกของโค้ชเตี้ยที่มีต่อมาริโอยูรอฟกี้อีกด้วย รวมถึงผลงานของแข้งฉลามชล อย่างชนรงค์พรหมศรีแก้ว ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ และสุขสันต์บุญตา โดยรายหลังแม้จะไม่มีชื่อติดทีมในวีคนี้ แต่ถือว่าทำผลงานได้โดดเด่นไม่แพ้กัน โดยทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ หก ในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม มีดังนี้ ผู้รักษาประตู ยศพลเทียงดา ขอนแก่นยูไนเต็ด กองหลัง ศิลาศรีกำปัง สุโขทัย เอฟซี ชาลีคัฟ นครราชสีมามาสด้า เอฟซี ณัฐพลมาลาพันธ์ พีทีประจวบ ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ ชลบุรี เอฟซี กองกลาง ชานรงค์พรหมศรีแก้ว ชลบุรี เอฟซี สุมัญญาปุริสาย ชลบุรี เอฟซี โกลันคาซิก บุรีรัมย์ยูไนเต็ด อามาดูออตตาลา ชลบุรี เอฟซี กองหน้า ดานิโล อันเวส ชลบุรี เอฟซี ลอนซาน่าดุมบูยา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม สะสมภพประเสริฐ ชลบุรี เอฟซี